สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่พัฒนะคะจะพามาดูห้องพักนักเรียนที่ใกล้โรงเรียนมากๆค่ะ เป็นหนึ่งในทางเลือกที่น้องๆสามารถเลือกได้นะคะ ห้องนี้เป็นห้องเดี่ยวราคาอยู่ที่ 40,000 เยนนะคะ แล้วก็ใกล้โรงเรียนมากๆ สิ่งอำนวยความสะดวกนี่ดีมากนะคะ ใกล้ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ร้านอาหารนะคะ สะดวกสบายสุดๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงไปเลย ด้านในเปิดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นที่ถอดรองเท้าตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีชั้นรองเท้านั่นเอง นี่นะคะใส่รองเท้าได้เยอะมากๆ มองจากมุมนี้เข้าไปนะคะ ก็จะเห็นตู้เสื้อผ้าเลยนะคะ ตู้เสื้อผ้าเนี่ยใหญ่มากๆเลย นี่นะคะ เปิดสองด้านเลยแล้วกัน คือตู้เสื้อผ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะอลังการนะคะ มุมนี้ก็เป็นครัวนะคะ เป็นครัวแบบเป็น built-in เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะคะ ก็คือเป็นด้านล่างเนี่ยจะเห็นว่าพื้นเนี่ยคนละระดับกัน ก็ค่อนข้างที่จะอะไรนะวินเทจนิดนึงนะคะ มีความเป็นแบบว่าเอ้ยมีพื้นต่างระดับให้มันดูแบบดูมีอะไรอะไรอะนะคะ แล้วก็โรงเรียนเขาก็มีตู้เย็นเอาไว้ให้เราหนึ่งเครื่องนะคะ มีเตาไฟฟ้านะคะ อ่างน้ำเนาะ แล้วก็ที่วางของนะ รู้สึกว่าจะกว้างมากๆหอนี้นะคะ ด้านบนก็มีตู้ด้วยนะคะ ด้านนี้มีห้องน้อยๆนะคะ เปิดไฟสำหรับให้เราไว้ซักผ้าด้วยนะคะ ด้านนี้นะคะก็เป็นมีแอร์นะคะ มีโต๊ะเขียนหนังสือ แล้วก็เป็นเตียงนอนนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบ <laughs> น่ารักเลยทีเดียว แล้วก็มีระเบียงนะคะ เปิดไปได้สองด้านเลยนะ ด้านนี้นะคะก็เปิดออกไปได้เช่นกันนะ ด้านนี้ก็เช่นกันนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นระเบียงใหญ่ๆ ก็เปิดออกไปได้เช่นกันนะคะ ชึบตรงนี้นะสามารถตากผ้าได้นะคะ ออกไปก็จะเห็นวิวแบบ คือดีอ่ะ ห้องนี้นะคะก็เรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับที่ทิ้งขยะเนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ แยกกันชัดเจนเลยขยะเปียกขยะรีไซเคิลนะคะ แล้วก็มีกล่องใส่จดหมายอยู่ด้านล่างด้วยนะคะ พี่พัดอะชอบห้องนี้มากๆเลย รู้สึกว่ามันเป็นสัดส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงที่เราเข้ามาจุดแรกเลยก็คือเราต้องถอดรองเท้าถูกไหมคะ ตรงนั้นก็เป็นสัดส่วนนะคะ มีตู้เก็บรองเท้า มีตรงครัวก็เป็นพื้นต่างระดับนะ แล้วก็ในส่วนของสีของห้องเนี่ยมันมีความพาสเทลที่แบบว่าเหมาะกับผู้หญิงมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญห้องนี้ฟรี Wi-Fi ค่ะ ถ้าใครอยากจะอยู่ห้องนี้นะคะ ก็คือก่อนที่เราจะ เขาเรียกอะไรก่อนที่จะบินมาญี่ปุ่นเซนเซเขาก็จะให้เลือกห้องก่อนนะคะ ก็ลองดูถ้าห้องนี้ว่างทุกคนก็เลือกห้องนี้แล้วกันเนาะน่ารักน่าอยู่มากๆเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้พี่พัดด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเรานักเรียนต่างชาติอย่างพวกเรานะคะ ฝากจิบุนเดะเอาไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย